กล้าแอคชั่นไม่ง่ายกว่าเหรอครับ
แฟชั่นไม่ยากแล้ว
เอ้ยคุณเจ้าอันตราก่อนอ่านหน่อย
อินต้า
มันเอาไปทำอะไรครับเอ้ยมันไม่โทษทีมันทำมันทำไงครับ
อ่าน Giga เนตนะครับ
อ๋อผ่านแบบตายก็ได้ไม่ตายก็ได้ปะ
กิก้าเนต กิก้าเนตก็มาเหรอพี่
มาสองอันเลย
โอ้
โอ้โห
เฮียแม่ง
มาพร้อมกันเลย
แต่ลืมดูว่า
ไฮโซอ่ะ
ว่าเฮลมันจะมาหรือเปล่า
อะไรนะ
ว่าแบบเฮลมันจะมาแบบ Hell Mode อะไม่รู้มันจะมาเปล่า
โนคงยังไม่มาหรอก
น่าจะยัง
ไอของของของซีก็อัพเป็นคนละทั้งหมายถึงว่ามันมันอัพไม่พร้อมกันใช่ป่ะหมายถึงว่า Hell Mode กับทำบอลธรรมดานี่
ไม่พร้อมไม่ไม่พร้อมครับ
แต่ละแผนนี่ยาวนานเหมือนสาม
อ๋อ
อันนี้เอบี
ปีครับ
เอ็น มาก่อนและ Giga ค่อยตามมาแต่ว่าเฮลมาพร้อมกันสองอัน
ของผมมีแบบไอ้ไอ้ที่เขาชอบชอบกันนะไอ้แบบที่มันตีบวกอะพอพอหินหมดแล้วมันไปกด
โอ้ยอันนี้ได้ไอ้นี่ก่อนเลยโกเลม
กด กดปุ๊บแล้วมันมันมันไปเข้าร้านให้เลยอะ
นี้เดี๋ยวเข้าไปต้องยิงตามเข็มนาฬิกานะพี่
อันนี้มันมันจะเราเราจะเข้าเมื่อกี้แมปแมปแมปมันเข้าซ้ายได้ขวาก็ได้อะ
เนี่ยไหนพี่เอลองดอกเนี่ยดอกไม้เนี่ยให้พี่เอพี่เอมาเอาดิ เอเต็มงานไปเลย
รอจบแล้วรอจบดันก่อน คนคนที่อยู่ป้อมซ้ายมือสนะยิงมาทางป้อมนี้ครับ
คือ
อันนี้อันนี้กดกดกดค้างเหรอ
ง่ายๆคือยิง ยิงซ้ายมือตัวเอง
ยิงยิงยิงไปทางขวามือเนี่ย
ยิงเป็นสามเหลี่ยมอะ
อืมยิงไปทางขวามือเนี่ย
ยิงซ้ายมือตัวเอง
ขวามือตัวเองซ้ายมือตัวเองก็ได้แต่ให้ยิงไปทางเดียวกัน ให้ยิงคลิกขวาจะเป็นยิงลูกแล้วมันมีสเปาใส่นะพี่
ใช่
สเปา
ยิงอะไรอ่ะยิงยิงยิงไอ้โกกระดูกเนี่ยเหรอ
ยิงมอน
ยิง ขวาครับ
ตัวที่อยู่ใน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
อะไรเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ย
เออบอกว่า
อ่ะ
เฮียเซ็งสัตว์อะแม่งตัดผมให้กูแบบอื้อหือ
อะไรวะ
เหรอ
ตัดไป
เฮ้ย
เออ
ตัดผมมา
เคนอย่าไปขัดจังหวะเคน
มันยิงมันยิงซ้ายกับยิงขวายิงอะไรก็ได้ใช่ไหมใส่ซ้ายกับขวาตัวเองนี่เหรอ
ยิง
ครับแต่ต้องยิงเป็นทางเดียวกันอ่ะพี่
ยิง
ต้องยิงเป็นทางเดียวกันนะ
ทางเดียวกันยังไงวะ
คือถ้ายิงซ้ายก็ยิงซ้ายของตัวเองทุกคน
อ่างั้นเดิน
ขวาตัวเองจะง่าย
ยิงไปทาง
ก็ไม่เห็นซันซันกับน้องอีกคนนึงไม่เห็นยิงยิงพร้อมกันเลยเนี่ย
อะไรครับ
ก็ยิงเป็นสามเหลี่ยมอะครับ
โอ้ยยิงทีสองแสนเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหกูยิงแรงหาย พกพกป้อมนี้ไปลงเซนก้อนเดียวเนี่ย
นะครับ
เขาพูดแบบนั้นนะ
ตรงตีดากอนอันนี้อย่าเพิ่งยิงบอลนะยิงยิงลูกน้องก่อน
อย่าเพิ่งยิงบอสอย่าเพิ่งยิงบอส เอ้ยเอ้ยเฮ้ยโดนทับแล้วพี่ซัน
เฮ้ย
มานี่แซน
แหมแล้วถ่ายคลิปกันเองจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับ
<laughs> ส่งไอ้ซัน <laughs> คือพอเรายิงไอ้ไปสามเหลี่ยมเสร็จปุ๊บบอสมาอย่าเพิ่งไปยิงงี้เหรอยิงไอ้ตัวนี้ก่อนใช่ไหม
ยิงยิงตัวลูกมันก่อนเดี๋ยวบอ
ไอ้
ยิงลูกมัน
สมันจะมี skill
สลาฟ
เคนเคนอยู่ไหนเนี่ย
กระโดด
อ๋อ
คือตัวแท้งก็ลากบอสไปทำความรู้จักกันก่อน
ยิงยิงลูกก่อน
ยิงโลกสองตัวมาให้ตาย
ยิงลูกแล้วค่อยยิงบอสเดี๋ยวเคนจะเอ้ยเดี๋ยวเบสจะลากบอสมาตรงกลาง
แล้ว
อ๋อโอเค
ง่ายหน่อย
หมดแล้ว
หมดแล้วอะ เนี่ยมันกำลังกิ้งทับเลย
ไอ้โหอดดอกดอกไม้แดงหมดแมปเลยเบส
เออ ระวังก้อนหินนี้หนักแน่นอยู่
เฮ้ยยังยังยังมีอีกลูกยังมีอีกอันนึง
อุ้ยเหี้ย
มาแล้วมันกิ้งมาแล้วมันจะกิ้งมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปยิงดอกไม้ดิ
อย่าเพิ่งยิงอาฟิโด อย่าเพิ่งยิง แตกไปแล้ว
เพราะว่า
หมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงมันดิ ยิงมัน
ยิงเลยครับ
มันจะมี skill กระโดดนะพี่เอกดบล็อกด้วย
อันนี้อันนี้
เวลามันกระโดดก็เราก็ดูจังหวะแล้วก็กระโดด
อ้าวตายห่าเลย
ใช่
ถ้ากระโดดถ้ากระโดดตามจังหวะมันไม่ทันก็เรียบร้อยหรือว่าถ้าเป็นพวกพาราพวกซูริกกดบล็อกเอาครับ
อันนี้ว่ากระโดดกระโดดพร้อมๆมันเหรอ
กระโดดจังหวะ
อ่ะอันนี้ถ้าอยู่ในวงก็ออก
ถ้าอยู่ในวงจะเงิบนะไม่เชื่อดู
เลือดจะเหลือหนึ่ง
เงิบเลยกู
อ๋อ รู้เรื่องไอ้นี่มันโหดเหลือเกินวะ
เนี่ยมันจะกระโดดนี่ไม่ให้โดดละตายไปซะ
โดน ถ้าถ้าฉีดยามันจะกระโดดปะไอ้บอสเนี่ย
ไม่รู้นะ
ไม่รู้อ่ะ แต่แต่น่าจะกระโดดหมดนะ
เฮ้ย
ก็เป็น skill หากินมัน
อันนี้ไม่ยาก
เกลียดด่านนี้อะ
เทคนิคก็คือ
อันนี้ไม่ยากครับ
ฆ่าแม่งให้ไวที่สุด โพวกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เออมันจะมีเสาลง
โอเวอร์มันจะรีสิ
สังเกตเงาที่พื้นมั้ย
ใช่สังเกตเงาที่พื้นแล้วก็หลบเอา ถ้าเป็นคินเหล็กก็ยกโล่
ถ้าตีภายในหนึ่งนาทีทันมันก็จะได้เพจนะฮะ
มีห้องลับด้วย
เพจเหรอ
มันจะได้กล่องเพิ่มครับ
เพจเลเวล อ๋อไม่ใช่เพจใช่ไหม
จะได้ มันจะได้กล่องสมบัติ
มันจะได้ อันนี้ก็ถ้าโดนสีม่วงๆมันก็จะเป็นสลับปุ่มนะเดินหน้าจะถอยหลังเดิน ถอยหลังจะเดินหน้า
เวรกรรม
คลิกซ้ายจะเป็นคลิกขวาคลิกขวาเป็นคลิกซ้าย
จากเทพก็กลายเป็นกาก
แม่ จากกากอ่ะ
จากกากก็กากขึ้นกว่าเดิม
กากกลายเป็นกากหนักกว่าเดิม
<laughs>
อ่ะอันนี้เห็นป่ะมันจะมี มันจะมีเพจตกลงมา
คือแต่แต่ละห้องบอสมันจะมีเงื่อนไขที่จะได้เพจนี้คือถ้าได้สามเพจจะสามารถเปิดหีบอีกหีบได้
อ๋ออันนี้คือต้องต่ำกว่าหนึ่งนาที
ครับ
แต่มันก็ไม่มีเวลาบอกเราใช่ไหม
ไม่มีเวลาบอกครับ
อ๋อ
นี้ก็
ห้องนี้สังเกตแสงลงพื้นนะ
อ่าแป๊บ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 เนี่ยนะ
มันจะบอกนี่เจอหนังสือ warning นี่คือเข้าไป
มาเข้าตรงนี้ครับนี่
เข้า ต้องเข้าไปถ้า
สามสอง
หนึ่ง ปิดนะครับหมดเวลา
ถ้าเข้าไม่ทัน
ตายห่าเลย
เข้าไม่ทันก็
ก็ นี่ครับตายหน้าประตู
เลือกแบบพี่เอนะครับ
อ๋อ
ตอบไม่ทันก็เริ่ม
damage นี้
แหมแล้วมึงไม่บอกไม่ไม่บอกให้เร็วกว่านี้นะแหมเข้ามาแล้วตายพี่
เอ๊ะ มันต้องมีต้องมีตัวอย่างนี่เอ
พี่เข้ามาให้มาทันเวลาพี่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตัวอย่างอ่ะ
โอ้โหใช้ทำกับกูใช่ อ่ะทีนี้มัน
อันนี้ถ้าถ้าจะได้เพจต้องตีหมาให้ตายพร้อมกัน
ลิง
หมา
ลิงลิงหรือเปล่า ลิงหรือหมาวะ
หมาหมา
มันเหมือนลิง
ไหนหมาไอ้เนี่ยนะ
หมาตัวสีแดงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะออกมาอีกแป๊บ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ต้องให้ตายตายพร้อมกันหมายถึงไง
เดี๋ยว ต้องตายพร้อมกันไม่ห่างห่างไม่เกินห้าวิครับ
อารมณ์อารมณ์แบบ แบบเออ
เนี่ยเนี่ยออกแล้วเห็นไหม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอตัวเนี้ยเอ้ยเข้า
เฮ้ยเข้าก่อนเข้าก่อน
นี่ จะทำให้ดูนะว่ามันแรงแค่ไหนพิษ จะไม่เข้า
พี่เอครับพี่เอไม่เข้าครับ
ไม่เข้าคืออะไรวะ
ไม่เข้าก็คือก็คือเลือดลดครับเนี่ย
พี่เอไม่เข้า
ดูเลือดเบส
นายก็บอกเลยเฮ้ยพี่มาทางนี้ ไอ้ห่าบอกไม่เข้ากูจะตัดสนุก
มันจะมีแสงลงพื้นน่ะ
ไอ้ห่าสามศพแล้วกู
ผมปักแล้วอ่ะ
มันเลือกแข็งขึ้นนะครับ
เฮ้ยนี่อัดคลิปด้วยนะเว้ย
นี่ก็นี่แหละ
หงายแล้วกูเงือบเยอะอ้าวหมาตายห่าไปแล้ว
เมื่อกี้ตายไม่พร้อม
หมา หมาไม่มีกี่ตัวเมื่อกี้
มีสองตัว
สองตัว
อ๋อสองตัวเราต้องลากมันให้มันตายพร้อมกันใช่ไหมโอเค
บอสมันจะมี skill แทงสูงถ้าโดนก็ มีสิทธิ์ตาย
ไอ้ท่านี้ท่านี้ใช่ไหมท่านี้ใช่ไหม
ใช่
บอกอย่างนี้สิเออโดนแล้วตายพี่เนี่ย
เมื่อกี้ผมปักปักไอ้นี่ไงในในแมปแล้ว
ถ้าอย่างนี้มันไม่ได้แดกผมหรอกวันนี้ เออ โอเค
ตายหาไปละแค่เนี้ย
Giga จะเงื่อนไขเยอะหน่อยนึง
ถ้าเป็นเฮลถ้าเป็นเฮลก็ทุกวันนี้ก็ยังตายกันอยู่
แต่แปลว่า ขนาดนั้นเลยเหรอครับพวกคุณ
เฮลเฮลมัน
คือถ้าพลาดก็คือก็คือตาย
เฮลนี่โหดกว่าซีดากอนอีกนะ
เฮลนี่ damage นี่หนักกว่าซี